Ho, ho, ho!
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ
ขอให้คนไข้ทุกท่านมีความสุขมาก ๆ ในวันปีใหม่ค่ะ
และขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีเลยค่ะ
สวัสดีวันคริสต์มาสและก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดทั้งปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
ขอให้คนไข้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
มีความสุขตลอดปีในปี หกแปด นะครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้คนไข้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็อยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับผม
สวัสดีวันคริสต์มาสนะคะ และสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บี บี แอล ยินดีต้อนรับยินดีให้บริการค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ มีความสุขตลอดปี ไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy New Year ค่ะ ขอให้คนไข้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ปังๆค่ะ
Merry Christmas ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้คนไข้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนตลอดปี หกแปด เลยค่ะ
สุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่พวกเรา BBL Wellness Center ตั้งใจมอบให้กับคนไข้ทุกๆคน BBL Wellness Center รักษาข้อเข่าเสื่อมไม่ต้องผ่าตัด